สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หญิงแย้จะเสียงเบาๆนะคะ เพื่อที่ว่าลำโพงจะได้ไม่แตก หลายคนสงสัยว่าทำไมหญิงแย้ถึงได้ติดเชื้อเป็นโรคปอดบวมประจำเลยนะคะ <laughs> เป็นโรคปอดบวมประจำเลยแย้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะคะ ก็เลยจะมา แนะแนวนะคะ วิธีทำให้ทุกท่านติดเชื้อปอดบวมเหมือนหญิงแย้นะคะ ขั้นแรกก็คือ กินเยอะๆให้อ้วนขึ้น พออ้วนขึ้นปุ๊บ มันก็จะใหญ่ขึ้นทางร่างกาย ใช่ไหม ขั้นที่สอง ใส่ยกทรงแบบ กะลาครอบ ปักไปเลย แล้วก็ใส่เสื้อคลุมทับ นมก็จะใหญ่ขึ้น ซึ่งวิธีนี้แย้เคยใช้ก่อนที่แย้จะทำนม <laughs> คือฉันก็อยู่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะดูเป็นชะนีมีหน้าอกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่จริงๆค่ะรู้ไหมว่านี่คือลำตัวแย้ นี่คือกะลายกทรงกะลาครอบไปตรงนี้เลี้ยงปลาทองได้2ตัวนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าใคร พอจะมีเนินอกอยู่บ้างก็จริงๆซาบีน่าจะมีดุมๆนะ แต่ว่าตอนนี้ดุมๆมันก็ นานมาแล้วอะตอนนี้มันมีตัวออกใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งแกก็ไปร่วมงานมาด้วย แล้วก็ได้มาฟรี2ตัว โชว์เลยดีกว่า ใส่อยู่ตัวหนึ่งแต่ตัวนี้คือซื้อเองนะคะ ไม่โชว์อาย นี่คือซื้อเองนะคะ แต่ว่าอันนี้คือให้เขาได้มาฟรี สีน่ารักมากเลย มันจะเป็นสองแบบแบบหวานกับแบบเปรี้ยวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งมันชื่อว่า Modern V Modern V ก็ถ้าเกิดว่าใครไปเคาน์เตอร์ซาบีน่าก็ลองไปซื้อมาใช้ดู มันโอเคมากเลย เพราะว่าคอนเซ็ปต์มันคือยกกระชับอกชิด ยกในที่นี้ก็คือมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัว V มาอย่างนี้ ตรึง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  เวลาใส่เสื้อแบบว่าคอลึกแบบแย้ตอนนี้มันก็จะแบบเห็นเป็นร่อง <laughs> มันก็จะทำให้แบบให้นมแบบยกขึ้นมานะคะ อย่างที่สองคือกระชับเนี่ย คือมันจะมีฟองน้ำแบบ limited edition ไม่รู้อะต้องลองไปดูเองนะคะ เป็นฟองน้ำแบบนี้ มันก็จะช่วยแบบอุ้มอีด้านข้างขึ้นมาแบบโกยเนื้อด้านข้าง ยิ่งถ้าสาวๆแบบอายุ 30 เนี่ย ยิ่งควรจะ ซื้อมาโดนนะคะ น่าจะแบบว่าอาจจะเหมาะกับดุมๆก็ได้ หรือบางคนชอบดุมๆอยู่แล้วก็ใช้ดุมๆต่อไป แต่จริงๆแล้วอยากจะลองให้ซื้อมาใช้ดู ไม่ก็ลองไปโดนก็ได้เขาให้ลองฟรีอยู่แล้วนะคะ เนี่ยแหละไปซื้อมาใช้ดู ส่วนอย่างที่3ก็คือ ยกกระชับแล้วก็อกชิด อกชิดก็คือ ทำให้เห็นร่องนมชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าเนื้อน้อยอะไรอย่างนี้ก็จะแนะนำนะคะ พวกพริตตี้สาวสวยใช้กันเยอะนะคะ เป็น ซิลิโคนที่มีกาวตรงนี้ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งสำหรับเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยเรามันอากาศชื้น พอชื้นปุ๊บ มันก็จะเหงื่อออก พอเหงื่อออกปุ๊บกาวมันก็จะหลุด ปัญหาที่ตามมาก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจมากใส่ไอเนี่ย ใส่เดินเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดลงมาได้นะคะ ก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่ ควรจะใช้แค่ประมาณครั้งสองครั้งเท่านั้น หรือถ้าใครอยากใช้บ่อยจริงก็ต้องทำความสะอาดให้ดีๆ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะมีอาการคันได้นะคะ อันนึงถ้าซื้อข้างนอกซื้อตามตลาดก็ประมาณ 280 บาท ในห้างก็น่าจะสัก 1,500 อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนซาบิน่าโมเดิร์นวีนะคะ อย่าลืมไปลองกันแย้ไม่แน่ใจเรื่องราคา แต่ว่าตัวในเนี้ยมันจะเป็นสีเนื้อนะ อุ๊ย ไม่กล้าโชว์ จะเป็นสีเนื้อนะคะ แย้ก็ซื้อมาน่าจะ 690 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่ามันไม่ได้จัดโปรโมชั่นอะไร อันนี้ได้มาฟรีอ่ะ น่ารักอ่ะ พลาดไม่ได้นะ ถ้าพลาดปุ๊บ ไปหาหมอศัลยกรรมทำนมซะเลย <laughs> โอเค ปะ <laughs> ใส่นมอีกก้อนหนึ่งที่พุง <laughs> บ้าไปแล้ว